ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ สินค้านะครับ แบรนด์เรียวบิ เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์นะครับ รุ่น J6500V นะครับผมนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องกระดาษนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านในกล่อง นะครับ ทีนี้เราก็เปิดดู อันดับแรกเลยเปิดมาก็เจอเป็นคู่มือก่อนเลย จะบอกว่าเรียวบินั้นมีกี่รุ่นก็มี J6500V และ J6500VL แต่ตัวนี้ที่ผมแนะนำก็จะเป็นรุ่น J6500V นะครับผม เป็นเลื่อยจิ๊กซอว์ถัดมาก็จะเป็น ตัวเครื่อง ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เราจะมีใบตัดไม้ให้1ใบนะครับ พร้อมกับตัว ประคองกันใบสะบัดนะครับ อุปกรณ์ตัวเสริมตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าไกด์ ไว้ประคองในการกรณีตัดตรงหรือตัดวงกลมนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังหรือให้ดูในคู่มือว่า ตัวนี้มีประโยชน์และมีความสำคัญยังไง ในการกรณีใช้ต้องการตัดให้ตรง หรือตัดเป็นวงกลมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีนี้เราดูที่สเปคตัวเครื่องก่อน อันดับแรกเรามาดูที่สเปคตัวเครื่องก่อนเลยว่า ตัวนี้ยังไงก็คือเลื่อยจิ๊กซอว์เห็นไหมครับ J650VL นะครับ ตัวนี้ดูสเปคเครื่องด้านหลังก่อนเลยด้านข้าง ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ 400 วัตต์นะครับผม แล้วก็มีความเร็วรอบตั้งแต่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ ฐานตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก สามารถปรับเอียงซ้ายขวาได้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการตัดงานชิ้นงานเนี่ยให้เข้าฉากเข้ามุมเนี่ยเราก็สามารถปรับฐานให้เอียงได้นะครับผม อีกอันนึงถัดมา นอกจากการปรับฐานให้เอียงแล้ว ก็จะเป็นการ ตัดไม้ได้ไวขึ้น นั่นก็คือระบบเตะใบ คือตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบเตะใบ การตัดไม้ให้ไวขึ้นก็คือจะมี3 step ด้วยกันคือ step 1เลข1เลข2เลข3ก็คือการตัดไม้ให้ไวขึ้นนะครับผมก็คือใช้ปรับระดับเอาในการตัดไม้ให้ไวขึ้น อันดับต่อมาก็คือจะเป็นปุ่มสวิตช์ช้าเร็ว ขึ้นอยู่กับน้ำหนักนิ้วเราในการกดนะครับ หรือเราจะตั้งล็อกรอบก็ได้ แล้วก็กดปุ่มค้างไว้แล้วก็ตั้งความเร็วรอบว่าจะเอาความเร็วรอบเท่าไหร่ ช้าหรือเร็วก็อยู่ที่เราตั้งปรับล็อกเอานะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นกาดตัวนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เป็นกาดป้องกันฝุ่นในกรณีที่เราตัดไม้ตัดเหล็กหรือตัดอลูมิเนียมเนี่ยไม่ให้เศษฝุ่นเศษ <coughs> ชิ้นงานเนี่ยปลิวเข้าไปในภายด้านในตัวเครื่องนะครับ นะฮะ ต่อมาเราก็ จะมาดูว่า เสียงของเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วลองเทสให้ดู ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการล็อกใบตัวนี้นะครับจะเป็นแบบแมนนวลก็คือเป็นใช้เป็นตัวหกเหลี่ยมขันนั่นเอง นะครับเป็นหกเหลี่ยมขันนี่จะมีหกเหลี่ยมติดมากับตัวเครื่องด้วยนะครับให้หกเหลี่ยมสำหรับใช้ในการขัน ในการล็อกใบนะครับเดี๋ยวนี้เราจะเสียบปลั๊กลองดูว่า ตัวเครื่องเป็นยังไงนะครับอันนี้เสียบปลั๊กแล้วฟังเสียงเครื่องดูนะครับในการกดสวิตช์นะครับนะครับช้าเร็วอยู่ที่น้ำหนักนิ้วเราในการกดนะครับ ทีนี้ผมจะลองตั้งล็อกรอบดู นะครับตั้งล็อกรอบแล้วก็ปรับรอบให้ช้าขึ้น ให้เร็วขึ้นนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตั้งรอบช้านะครับตั้งรอบให้ต่ำ แล้วก็เลิกใช้งานกดออก นะครับ ตัวนี้ ที่ผมบอกตั้งแต่ข้างต้นว่าการระบบเตะใบมีความสำคัญยังไงมีความสำคัญตรงที่ว่าในกรณีที่เราต้องการตัดไม้ ให้เร็วนะครับเราก็ใช้ที่เบอร์1เบอร์2เบอร์3นั่นก็อยู่ที่ว่าเราต้องการที่จะตัดให้ไวขนาดไหนสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าเป็นระบบเตะใบเนี่ยตัวเนี้ย roller ตัวเนี้ยมันจะกระดกขึ้นกระดกลง อันนี้อาจจะยังไม่เห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่าเวลาเราใช้งานแล้วระบบเตะใบมันจะเห็นเด่นชัดยังไงนะครับ ตั้งรอบให้ต่ำนิดนึงเพื่อที่จะได้มองเห็นนะครับดูนะครับเห็นไหมครับสังเกตที่นิ้วชี้ผม เห็นไหมครับเห็นไหมครับกระดกแล้วเลข1อันนี้เลข2นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่านิ้วชี้กระดกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ปรับไปที่เลข3นะครับ นะครับ นะครับนี่คือระบบเตะใบนั่นเองแต่ถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวสังเกตดูง่ายๆนิ้วสังเกตที่นิ้วชี้ผมมันจะไม่กระดก ผมปรับมาที่ปกติคือ0นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ชัดเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าชัดจะเป็นไงอันนี้ฐาน ในกรณีที่เราต้องการ ปรับเอียง เห็นไหมครับปรับเอียงปุ๊บ มันจะมีสเกลบอก เห็นไหมครับมีสเกลที่ตัวเลขบอกเมื่อเราได้ตามที่ต้องการเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ล็อกเลย เอาใช้ประแจหกเหลี่ยมขันล็อกก็คือการปรับ45องศานะครับหรือ35องศาแล้วแต่เราต้องการ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูว่า ไกด์ที่ผมแนะนำข้างต้นนี้เป็นยังไง ไกด์ตัวนี้ไว้ในกรณีที่เราต้องการตัดตรงนะครับประคองตัดตรงเห็นไหมครับ เราสอดเข้าไปด้านนี้เดี๋ยวดูในคู่มือแล้วกันว่าเป็นลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวดูเครื่องมือเห็นไหมครับ อันดับแรกเห็นไหมครับฐาน นะครับใบใส่ใบทีใช้หกเหลี่ยมขันมีระบบเตะใบนะครับสวิตช์ปรับช้าเร็วได้ตัวประคองใบก็คือด้านล่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ ตัวนี้นะครับตัวประคองใบ กันใบสะบัดนั่นเองในกรณีที่เราตัดไม้แล้วไม้เกิดหนีบอะไรพวกนี้นะครับก็คือมันจะกันไม่ให้ใบสะบัด แล้วก็เรามาดูตรงที่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือเห็นไหมครับการล็อกด้วยแบบแมนนวลเห็นไหมครับ ใช้หกเหลี่ยมขันปรับ45องศาปรับเฉียงที่เรามาดูที่ไกด์ที่ผมบอกข้างต้นเห็นไหมครับไกด์ลักษณะ เห็นไหมครับสอดเข้าด้านข้าง ของตัวฐานนะครับแล้วล็อกเพื่อในกรณีที่เราต้องการตัดตรงหรือตัดวงกลมนั่นเองเห็นไหมครับตัดวงกลม ยึด center แล้วก็ตัดเป็นวงกลมได้นะครับ ตัวนี้รับประกัน6เดือนเต็มนะครับสเปคสูงสุดก็คือสามารถตัดไม้ได้ถึง65มิลนะครับแล้วก็อลูมิเนียมได้ถึง15มิลแล้วก็เหล็กได้ถึง6มิลนะครับผมน้ำหนักตัวเครื่องก็อยู่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมนะครับตัวนี้ก็รับประกัน6เดือนนะครับ ครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเลื่อยจิ๊กซอว์RYOBIนะครับรุ่น J6500VL ครับผมขอบคุณมากครับ